ปืนไฟ เอาไม่รู้อะแต่มาก็ดีแล้วครับ อุ้ยระยะแคบมากเลยอะปืนไฟ โอ้ใช้ได้อยู่นะครับ มันชอบมารุมกันตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่าจะไหวอยู่ ยิงไหมครับเวล14ยังไม่มีอะไรเสียหายแต่หนามเริ่มพังไปแล้ว โอเคอุ้ยปืนไฟแรงมากนะคือเดินเข้ามาปุ๊บคือตายเลยอะ ใช่ครับเดินเข้ามาปุ๊บก็ ล้มลงไปเลยอะ ไหนอะ ยิงซอมบี้ เออยิงยิงยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ย โห มันทะลุทะลวงเอ้า monster เปลี่ยนกลายเป็นเอเลี่ยนเฮ้ยแต่เอเลี่ยนเลือดไม่ได้เยอะนะ นั่นนึกว่าจะยากกว่านี้แต่ไม่เป็นไร ลองดูก่อนครับอย่าเพิ่งประมาทมันครับ เราจะตายง่ายๆเลยก็ได้ อุ้ยโอ้โห อุ้ยมันทะลุเข้าไปแล้วโอ้โหมันวิ่งไวมากเลยอ่ะมันเรียบร้อย